หนอนยางผม
มา เอาละมาแล้วเออเอาอีกแล้วมา เอาอีกแล้ว
แล้ว เออเน่นั่นแน่ สวัสดีครับ Fishing Country ตีปลอม กันอ่าหาไอช่อนไอช่อนเอาเป็น หนอนยางนะครับผม เพราะน้ำมันแห้งๆนะครับเท็กซัสหนอนยาง ผิวน้ำเดี๋ยวเราไว้ก่อนเพราะปลาอาจจะตื่นก็ได้นะ น้ำ น้ำแห้งมากครับช่วงนี้คลองแถวปทุมเนี่ยเขาปิดน้ำกัน ตอนนี้ปลาไม่กัด
เห็นน้ำแล้วก็เขาเขาไปแล้วน้ำน้อยมาก
น้ำน้อยน้ำแห้ง ไม่กัดเลย ตอนนี้พี่ชิงลายเขาก็
เมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้เราเห็นปลามันขึ้นกินกันตรงนั้นนะบูบัมบูบัมเลยนะครับเดี๋ยว
จะ
เราจะลงเป็น นะหน้าดิน
ลำลองดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าในนี้นะ
มันอาจจะมี
นั่นมีนานาเขาก็มอไซค์มาตีกับปลอมกันนะตอนนี้
ตัวแปลกๆมา
น้ำแห้ง วันนี้เราจะหาตัวให้ได้นะครับ ปลาช่อนก็ไม่กัด นั่นละนั่นละ ขยับออกมาหน่อยเผื่อมันลาก <laughs> พอพอพอ ไม่ต้องปิดล็อกหน้าลอกอ่ะมันไม่ไปไหนหรอก <laughs> ไม่ต้องเปิด อัดอย่างเดียว ตั้งไว้เลยเออนั่นนะ เสียบหินไว้ดิเฮียไม่เอาอ่ะ เออนั่นนะ
ต้องนั่งเฝ้าอ่ะ
<laughs> กลัวชิมาโน่ตกน้ำเหรอ ที่มาจากข้างไหนครับนี่
ผมมาจากมีนบุรีครับ
โอ้โห ตีตามเลาะเลาะเลาะตามคลองมาเนี่ยเหรอ
ครับมาเรื่อยๆ
มีกัดบ้างวะ
โอ้ยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเจอหมายนี่แหละครับ
เช้านี้ เอาเหรอ
น้ำมันแห้งหมด
อืมใช่ เมื่อกี้ก็เห็นขึ้นหัวอยู่ตัวนึงไม่ใหญ่ แต่เล็ก ไม่กัดนี่อย่าปืนยิงเอานะเนี่ย
ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้เร็วเอาเร็ว มา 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 เอาละมาครับเอ้ยแต้มแรกครับ
โอ้ย เฮ้ย แต้มแรกเลยครับพี่น้องช่อนครับ จัดหนอนให้แล้ว โอ้เคาะค่อยๆเคาะริม โอ้กิน ดันเสร็จหนอนครับ นี่ นี่กับชุดไดว่าครับ เอ็กซัสครับเจอหนอนเข้าไป จามครับ เต็มปากเต็มปากเดี๋ยวเคาะเคาะอีกเดี๋ยวเคาะอีก เดี๋ยวเคาะอีกขอเก็บปลาก่อนครับ เราไม่ตกปล่อยนะเราตกกิน คือ อ่ากล้องมันไม่เห็นเนาะเพราะว่า ผมกลับมาเคาะด้านข้างนะครับเอาหนอนมาเคาะตรง มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ประตูน้ำ เนี่ยผมก็เคาะตามริมเนี่ยเคาะเคาะเคาะมากระดึบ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 มา <laughs> มันก็เลยกัด เนี่ยเคาะเมื่อกี้ ก็เป็นหนอนนะ เดี๋ยวเราจะจัด เคาะเคาะดูทีเผื่อมีหลายตัว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อู้ อู้ มาแล้ว อื้อ อ้าวโอ้โห แต้มสองครับ ไม่ขึ้น ไอ้สอง
ตรงไหนวะ
กองไม่ทัน กองไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โห
มันน้ำมันลึกขนาดนี้
ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ โอ้ใสสวยครับตรงนี้
เต็มปาก
โอ้โหเต็มปาก เป็นไงเป็นไง fishing line fishing line
หมายเดียวเนี่ยนะ
อุ้ยอุ้ย ลอกเทพ
หลอกเสียมด้วย
คันเทพ
ตรงไหนเนี่ย
นี่เลยกลางบอลกลางหลุมอ่ะ
หย่อนไปกลางก็เหรอ
นี่ฮะ
โอ้โห ไซส์กินเลยครับ
ไซส์กำลังกินโอ้โหแปะสะปลาแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ได้เอาที่โป้งที่เปอร์อะไรมาแล้ว นี่ฮะ ช่อนครับ ช่อนนา หนอน
สองสองนอนนอนนอน
เกือบขาด หนอน หนอนยาง
นอนยาง
เกือบงาบงาบมาเงี้ยมา มันมีใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ลุงบอกมีใหญ่กว่านี้อีกมันหลบอย่างนี้แหละ
ยังไงอ่ะหย่อนไป
เนี่ยเมื่อกี้ตีเข้าไปนะตักตักตักมา
อืมตีเข้าไปนู่นเหรอ
ปั๊บมุดเลยเออ งับแล้วมุดเลยนะ
ลองนี่ลองสักไหม
เนี่ยผิวน้ำเหรอ ผิวน้ำไม่กินแล้ว
ไม่ผิวน้ำก็เปลี่ยนเป็นหนอนแล้ว
ปล่อยโอ้โหครับ หนอนยางผม ยังรอดครับยังรอดหนอนยางยังรอดครับยังรอดอยู่ <laughs> อ่ากระตุกกระตุกอะ
ค่อยๆอย่าต้องกระตุกปลายคันกระดึกกระดึกกระดึกอ่ะเหมือนหนอนมันกระโดดอ่ะ ทำให้เหมือนหนอนกระโดดอ่ะ สองแต้มแล้วพี่น้อง เอ้ยได้ตัวเว้ย
ไอ้คลิปที่ตัว
แต่ว่า นะนะเพื่อนๆนะนะก็อาจจะไม่เห็นนะครับตอนที่มันกัดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามัน ที่มันไม่อำนวยให้เราตั้งกล้องนะครับ เอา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  เอาอีกแล้วมา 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 มาสิ เอาอีกแล้วโอ้ย ไม่ใหญ่ครับโอ้โหหนอนหายเลยคราวนี้ หนอนหายเลย โอ้โหไม้เดียวเลยลงไปบุ๊บเลย
โอ้
มันตึ๊บเลยเฮียตึ๊บเลยเห็นฟองเลยแต่มันไม่ลากสายเพราะมันไม่มีพื้นที่วิ่ง
เหรอ
เออ
หวานจังเว้ย
โอ้ยเราต้องจัดครับอย่างเงี้ยจัดไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ เยี่ยมฮะสามแล้วครับแต้มที่สาม Fishing Country นะครับ กดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิป
ลองดู เขาบอกว่า เดินยังไงก็ไม่ได้
ถ่ายคลิปนี่ให้
Fishing line
โอ้
ก็มีอะไรกันเงี้ยเงี้ยเมื่อกี้มาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเงี้ย แล้วก็ดูหนอนมันตกพื้น พอหนอนมันตกพื้นมันก็สายมันก็หยุดไง อย่างเงี้ย เมื่อกี้ปลามันอยู่ตรงนั้นพอดี มันก็เลยปุ๊บ อุ้ยเหี้ยเกือบไป มัน มันปล่อยมันปล่อยไม่ยอมลาก ถ้าปลามันปุ๊บมันจะสะดุดปึ๊ก บางตัวปึ๊กก็ลากเลยไง
เอาแล้ว
เอาแล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาแล้วมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมได้แล้วจริงๆว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว นั่นแน่นั่นแน่นี่ครับมา
โอ้ยหนอนยางครับหนอนยางโอ้
โอ้โหหนอนยางเอาจริงเว้ย
มาแล้วครับโอ้
อ่า
ยหนอนยาง
โอ้ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ มามา
นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
นี่ไงบอกแล้ว Fishing Country สอน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เออ Fishing Country สอนครับจบเลยโอ้
โอ้โห อื
เจ๋งเจ๋ง
ม โอเค
อ่ามันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเคครับหนึ่งแต้มมีแต้มเหมือนกันวันนี้
<laughs> อ่า
โอเค
โอเคโอเค
แต้มรวมสีไหม
แต้มรวมสี่ครับตอนนี้
แหมยังดีนะ
ตัวหมานหายหมดแล้วครับตอนนี้ ฝีมือล้วนๆ
นี่เหรอ
ฮะ
นี่ได้ไหม
อันนั้นแหละ
เนี่ย
เออได้ได้ไหนเออ
เบ็ดมันโก่งไปเปล่า
เนี่ยอย่าให้มันให้มันตัวมันตรงๆเนี่ย เวลา action มันกระดอกกระแดกมันจะได้ มันพลิ้วไหวดี ไม่งั้นมันไม่พลิ้ว ตัวแรกของ Fishing Line นะ ตั้งแต่ตกปลามาไม่เคยได้ปลา
ปลาช่อนธรรมชาติได้แล้วสิ
ไม่แห้วครับไม่แห้วครับ
นะถ่ายวิดีโออยู่
เนี่ยใครดูไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาครับโอ้โห เออมามันเอาเหรอเอาอย่างนี้เหรอโอ้โห ใหญ่ว่ามันไม่ผิดหวังจริงครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับนี่ใหญ่โหสายสวย
โอ้โห
สายครับ
เสร็จจนได้ครับ
โอ้โหขึ้นได้ไหม
ยกเลยยกยกไหวไหม กอสายเข้าดิกอสายเข้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แต้มสี่ของ Fishing Country ครับโอ้โหไซส์นี้ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเดิม เนี่ย โอ้โห ตัวนี้เท่าแขนเลย
เข้าแขนเลยอ่ะ
ใหญ่จริง นี่ฮะโอ้โหไอช่อนยักษ์
ผลงานครับ ตีช่อนวันนี้เช้านี้ โอ้โห จัดไปอย่างโหด ตัวเขียวครับเป็นเรื่องเลยจากหนอนยางเราก็ต้องเปลี่ยน เวลาเดินเดินแล้วมันไม่กัดเราก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้างนะ โอ้โห
โอ้ย
ไอ้ฮะ โอ้โห
โอ้โห โอ้วันนี้ผลงานโอ้ของเราตัวใหญ่นะของเราตัวใหญ่
เงี้ยตัวไหนเงี้ยตัวไหน
ของเราตัวใหญ่สุดเลย สงสัยจะตัวน้อยสุดหรอของเรา
ไม่มั่งเฮียตัวกลาง
ตัวนี้เหรอ
เออเนี่ยตัวนี้ ก็ได้ตัวนี้ โอ้ยช่อนตัวนี้ลายครับลายเขาอยู่เลย
อืมครับ อ่ะวันนี้ได้กินแล้วครับ
ลายช่อนครับของแท้ แน่นอนครับแน่นอนนี่ ก็พอได้จวดนะครับวันนี้ ลองหมานครับของไดว่า เบอร์สองพันห้าตัวนี้ อัดในสิบปอนด์ไอ้สิบกิโลก็ไหวครับ เบรกนิ่มมากแจ่มเลย หมายนี้ก็เป็นดงปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็ห้าแต้ม Fishing Line เขายังไม่จบครับ <laughs> เขาบอกว่าตัวเดียวไม่ได้ไม่ได้ โอ้ต้องไม่ตัวเดียวสิ ไปกลับ โอเค
บ๊ายบายครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยว Fishing Line ผู้ชายสายงานครับ
แต้มแรกเป็นเหตุครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ Fishing Country นะครับ ครัวฮิมโต้งด้วยนะครับฝากครัวฮิมโต้งด้วยแล้วก็ Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ Fishing Line หนึ่งแต้ม นะ
หนึ่งแต้มก็มีค่าครับพอเป็น
ไม่แห้วครับอย่างน้อยก็ไม่แห้ว
อย่างน้อยก็ไม่ห้ามครับแต้ม
โอเคครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ